สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมเป็นดาวโจนส์ปกติออกเวลาตีสาม วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก ปี หกแปด นะครับผม นะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี้เกือบเกือบเข้าสามตัวเนาะ หกแปดสอง แล้วก็หนึ่งหก นะเข้าหนึ่งหกหกหนึ่งเข้าเป็นตัวเน้นตัวฟัน ฟันหกเจาะหนึ่งหกนะครับสามตัวหกมาเนาะ หกมาสองมานะ ไม่มีแปดนะมีแต่เก้า นะถ้ามีแปดมานี่เข้าสามตัวตรงเลยนะ ถ้าแปดมานะถ้ามีแปดนะ เสียดายเนาะมีแต่เก้านะ เลขสามตัว มาดูของ วันนี้กันต่อ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้เด่น วันนี้ผมให้สองนะสองกับสาม สองกับสามนะครับก็จะมีสองห้า สองหก สองศูนย์ สามห้าสามหกแล้วก็สามศูนย์นะครับกัน กันเนาะสองเก้า สามเก้าสองเจ็ดนะ สามเจ็ดไม่รู้ว่าเอาสามแปด สูตรตัวเจาะมีแปดมานะ สองแปดนี่ก็ออกไปแล้วเอาสามแปดดีกว่า สามแปด ตัวฟันนะครับเป็นเลขสองนะตัวเน้นก็จะมี สองห้าสองหกสองศูนย์แล้วก็สามหก สองห้าสองหกสองศูนย์สามหกนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม สามตัวนะครับสอง สองห้าหก สองห้าศูนย์ สองห้าหกสองห้าศูนย์สองห้าเก้า สองหกศูนย์ สองหกเก้าแล้วก็สอง ศูนย์เก้า อ่ะสามตัวนะ เรียบร้อยเนาะ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้ก็ขอให้มีขอให้มาแล้วกันเนาะ ขอให้มีสองกับสามมา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ